ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ปริศนาในป่าลึก ตอนจบ ประพันธ์โดย กรสุกร ได้เรื่องแล้วเหรอหมอ ผู้ใหญ่ถาม ฮ่าฮ่าฮ่า เปล่าหรอก ฉันยิงเก้ง มันเดินมาล่อตา นี่มันก็ใกล้ค่ำแล้ว เห็นทีเราก็คงต้องนอนตามกระท่อมนี่แหละ ผู้ใหญ่ผันเกิดอารมณ์ แต่ไม่กล้าด่าหมอดุก ด้วยความสำนึกถึงความผิด เออ ตกลงเราพักกันที่นี่ต่ออีกสักคืน คืนไหนๆ ก็ไม่พบร่องรอยไอ้โหมดเลย ไป หมอดุก เราไปก่อไฟหุงอาหารกัน เกือบจวนจะค่ำ ทุกคนจัดการเก้งน้อยไปครึ่งตัว ยังคงเหลืออีกครึ่ง ผูกแขนไว้ข้างกองไฟ ด้วยความเหนื่อยล้า ต่างจับคู่กันจะไปพักผ่อนตามกระท่อม มีแต่ผู้ใหญ่ผันกับหมอดุก ที่อาสาแยกไปขัดห้างนอน เพื่อเฝ้ายามกันคนละทิศ ห่างกันพอสมควร ซึ่งก่อนทุกคนจะไป หมอดุกก็ไปหยิบเศษหญ้าเศษกิ่งไม้มามัดผูกไว้ เพื่อใช้ทำเป็น หุ่นพยนต์ ช่วยสำรวจตัวตาให้พวกเราอีกแรง คืนนั้นทุกคนจึงเบาใจเป็นพิเศษ เสียงกลของใครบางคนดังแทรกมา กับเสียงนกกลางคืน ลมพัดแผ่วในบางจังหวะ แสงจันทร์ที่ลอดผ่านใบไม้ ลงมาส่องให้เห็นพื้นดินได้บ้าง ผู้ใหญ่ผันงีบไปด้วยความเหนื่อยอ่อน เสียงบางอย่างเดินเหยียบย่ำใบไม้ดังสวบสาบ ตอนแรกแกคิดว่าคงเป็นหมาใน หรือชะมดที่ออกหากิน แต่พอเงี่ยหูฟังในความมืด แกก็ลืมตาตื่น นี่มันไม่ใช่เสียงสัตว์แล้ว มันเสียงคนเดินชัดๆ ผู้ใหญ่ผันชันตัวขึ้นนั่ง ประทับพานท้ายปืนไว้ในท่าเตรียมยิง แสงจันทร์กลับต้องไปเห็นอะไรบางอย่าง ขนหัวผู้ใหญ่ตั้งพอง เกิดมาไม่เคยคิดว่ามันจะมีจริง มันเป็นบางอย่างที่มีรูปร่างคล้ายคน แขนสองขาสองเท่ากัน เดินกวัดแกว่งไปมา แต่เนื้อหนังนั้นกลับไม่มี มีแต่กิ่งไม้ แกตั้งสติคิด คงใช่แล้ว หุ่นพยนต์หมอดุกเดินอยู่นั่นเอง ผู้ใหญ่ผันถอนใจ ก่อนจะล้มตัวลงนอนกอดปืนอีกครั้ง และหลับไปอย่างเบาใจ ดึกมากแล้ว น้ำค้างเริ่มโปรย มีเสียงผ่านเข้ามาในหู ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ นี่โหมดเองนะ ผู้ใหญ่ โสตประสาทการรับรู้ ทำให้ผู้ใหญ่ผันขนลุกเป็นรอบที่นับไม่ถ้วน เสียงไอ้โหมดกำลังเรียกตน แต่ไม่ใช่ใต้โคนต้นไม้ที่แกอยู่ มันดังข้างในหูผู้ใหญ่นั่นเอง ผู้ใหญ่ อย่าพูดเสียงดัง โหมดมาหาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยผมด้วยเถอะนะ ผู้ใหญ่ผันลืมตา กำลังจะอ้าปากตะโกนเรียกลูกบ้านข้างล่าง ฉับพลันนั้น แกก็สัมผัสได้ถึงเหล็กที่เย็นเฉียบ ทาบอยู่ตรงที่ลำคอ และมือที่หยาบก้าน กำลังปิดปากแกอยู่ อย่าโวยวาย โหมดมีเรื่องขอร้องผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ต้องฟังผมก่อน ถ้าไม่ร้อง ผมสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรผู้ใหญ่แน่นอน ผู้ใหญ่ผันตาค้าง ภาพที่เห็นตรงหน้าคือ ฆาตกรจอมขมังเวทที่โหดเหี้ยม ฆ่าทั้งคนและวัวมาแล้วอย่างโชคโชน มิหนำซ้ำตอนนี้มันยังเอามีดซุย สีดำมาจ่ออยู่ที่คอหอย และเอามือปิดปากด้วย จะขัดขืนอันใดได้ นอกจากพยักหน้ารับกรรมในเรื่องที่กำลังเกิด ความเงียบเข้ามาปกคลุมแทนที่ ที่ความหวาดกลัวถึงสุดขีดเข้ามาแทรก ความตายอยู่ใกล้เพียงปลายจมูก คนที่เฝ้าตามหามาทั้งวันทั้งคืน บัดนี้มันมาอยู่ใกล้แบบเผาขน กินตัวที่สาบของคนทำงานหนัก โชยออกมาจนเวียนหัว กินปากหรือก็บ่งบอกให้รู้ว่า ไอ้โหมดขี้เมาขนาดไหน ผู้ใหญ่ผันตัวแข็งทื่อ ผู้ใหญ่ ผมรับคำผู้ใหญ่แล้ว ว่าจะไม่ก่อเรื่องอะไรในหมู่บ้านอีก จำได้ไหม ไอ้จอมโหดถามผู้ใหญ่ แกได้แค่พยักหน้ารับฟัง ถึงผมจะขี้เมาและเกเร แต่ไม่เคยคิดจะฆ่าแกงใครเลยนะ เสียงกระซิบของมันช่างเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ผมไม่ได้มีวิชาล่องหนหายตัว หรือวิชาแปลกๆที่ผู้ใหญ่ว่าหรอก ดูสภาพผมซะก่อนเถอะ ไอ้โหมดน้ำตาซึม มันขยับตัวให้แสงจันทร์ส่องเห็น รูปร่างหน้าตามันแบบชัดเจน สารรูปที่เห็นตรงหน้าคือ ไอ้ขี้เมาคนหนึ่ง ที่มีผิวหนังหยาบกระด้าง แตกเป็นลายคล้ายเด็กดักแด้ ฟันที่เหลืองคงไม่ต้องเดา เพราะมันไม่ค่อยได้แปรงฟัน ในตอนกลางวันที่คนทั่วไปเจอ อาจดูเหมือนคนปกติ เพราะมันคงใส่เสื้อแขนยาวอำพรางไว้ ผมยอมรับเรื่องปีนหลังคา ไปแอบดูลูกสาวเจ๊กิมอาบน้ำคืนนั้น และยอมรับว่า แอบปีนเข้าร้านขายของชำ เพื่อไปขโมยเหล้าขาวมากิน แต่หลังจากผู้ใหญ่ ตามมาด่าผมคืนนั้น ผมก็กลับตัวไม่ทำเรื่องแบบนั้นอีกเลย ผู้ใหญ่ผันเริ่มมีสติคิดย้อนไป ผู้ใหญ่จะไม่เสียงดังโวยวายใช่ไหม เพราะผมอยากให้ฟังผมพูดจนจบก่อน ไอ้โหมดขอร้องผู้ใหญ่ แกพยักหน้ารับปากครู่เดียว มันก็ปล่อยมือปล่อยมีดที่คอ แล้วก็ชันตัวลุกขึ้นนั่ง มึงทำบ้าอะไรวะไอ้โหมด คนเขาตามหามึงทั้งบ้าน มึงไปฆ่าวัวฆ่าคนทำไม ผู้ใหญ่กระซิบแบบมีน้ำโห ไอ้โหมดร้องไห้น้ำตาร่วง ไม่ใช่ผมนะผู้ใหญ่ ผมรู้ ผมเห็น ผมเลยวิ่งหนีเข้าป่ามานี่แหละ มันเห็นหน้าผม วันที่ไปหาเหล้ากินคืนนั้น ความคิดผู้ใหญ่ตอนนี้เริ่มสับสน เหตุการณ์หน้ามือเป็นหลังมือ ฆาตกรทำไมต้องนั่งร้องขอความเป็นธรรม ทั้งๆที่ฆ่าแกได้อย่างสบาย ผู้ใหญ่เคยเห็นเสือในร่างคน คนในร่างเสือไหม ผู้ใหญ่ผันหน้าชา แล้วพยักหน้าตอบ นั่นแหละผู้ใหญ่ ผมดันเสือกไปเจอมันกำลังกินวัว บ้านน้าโชติพอดี ตัวท่อนล่างมันเป็นขาคน ส่วนท่อนบนมันเป็นเสือ ตัวเท่าวัวเท่าควายเลย ผู้ใหญ่เชื่อผมนะ ผมแค่เกเร แต่ผมไม่โกหกผู้ใหญ่หรอก ท้องไส้ผู้ใหญ่ผันเริ่มปั่นป่วน ไม่รู้จะเชื่อสิ่งที่เห็น หรือเชื่อไอ้ขแมผู้นี้ดี มึงจะโทษใครไอ้โมด ก็ไม่เอามึงไว้แน่ ถ้ามึงเล่นเหลี่ยมกับกู กูตะโกนคำเดียวมึงตายแน่ ผู้ใหญ่ผันทำข่ม ไอ้โมดได้แต่ร้องเอามือปาดน้ำตา มามาหมอดุผู้ใหญ่ เหมือนมีไม้มาฟาดเต็มๆหน้าผู้ใหญ่ แกนั่งอึ้งอยู่พักหนึ่ง ง้างมือจะตบหน้าไอ้โหมด มึงจะบ้าเหรอ ไอ้เวรนี่ กูว่ามึงหาเรื่องแล้วนะ ยังไม่ทันได้ตบ มีเสียงร้องดังลั่นมาจากกระท่อมข้างล่าง อากช่วยด้วย เสือกัดฉัน ผู้ใหญ่ผันตกใจแทบหล่นห้าง จริงนาย ไอ้โหมดนั่งพยักหน้า ชวนผู้ใหญ่ผันมองผ่านความมืดไป แสงจันทร์ที่ส่องต้องพื้นดินทำให้เห็นลูกบ้าน เอะอะโวยวายวิ่งไปมา เสียงปืนในมือแต่ละคน ดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนเกิดสงครามย่อมๆในยามดึก เสียงกรีดร้องโหยหวน บ่งบอกได้ถึงความเจ็บปวดทรมาน คนวิ่งก็วิ่งไป คนยิงก็ยิงไป คนที่ถูกเสือคาบก็ร้องขอความช่วยเหลือไป เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก เสือตัวเท่าควายหนุ่มกำลังกัดแทะซากศพอย่างเมามัน สุดท้ายหลายคนก็วิ่งเตลิดหนีไป ที่นอนเป็นซากอยู่ก็มีประมาณสองสามคน ผู้ใหญ่ผันแม้จะเกิดมานาน แต่ก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยสักครั้ง แล้วหมอดุกแกหายไปไหน ทำไมไม่ปล่อยของ ปล่อยหุ่นให้มาสู้กับสมิงร้ายนั่น หรือจะจริงอย่างไอ้โหมดว่า ความเงียบและความมืดเข้ามาหาอีกครั้ง สักพักใหญ่ๆก็มีเสียงเดิน ใกล้เข้ามาหาผู้ใหญ่ผันและไอ้โหมด เสียงนั่นคุ้นหูแกดี ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ นี่ฉันดุกเอง ลงมาดูรอยนี่สิ นี่มันรอยเท้าคนชัดๆ ผู้ใหญ่หายใจติดขัดชั่วขณะ ประโยคนี้มันเหมือนเคยได้ยินมาแล้ว ทำไมหมอดุกถึงได้พูดซ้ำๆ หมอดุกหรือ จุดไฟก่อนสิ หมอไม่เห็นหน้าเลย หนนี้ผู้ใหญ่ผันเริ่มเอะใจ เริ่มจะเชื่อตามที่ไอ้โหมดมันว่า ถ้าไม่เห็นหน้า ฉันไม่กล้าลงไปหรอกนะ ผู้ใหญ่ย้ำซ้ำ ส่งไม้ขีดมาสิ แล้วไม่ต้องยิงฉันอีกนะ สิ้นประโยคนั้นผู้ใหญ่ผัน ก็ปล่อยกระสุนลูกซอง ออกไปโดนร่างมืดๆ ที่คาดว่าจะเป็นหมอดุกทันที ร่างหมอดุกกระเด็นม้วนกลับหลัง มีเสียงหัวเราะแหบๆเย็นๆตามมา ฮึ่มฮึ่มฮึ่ม ยิงกูทำไมล่ะผู้ใหญ่ กูเจ็บเป็นเหมือนกันนะ แต่กูไม่ตายว่ะ ความสับสนวุ่นวายเข้ามาพร้อมกับความกลัว ผู้ใหญ่เชื่อโหมดแล้วหรือ ทำไมถึงยิงหมอดุกกิ้งไม่เป็นท่าแบบนั้นได้ ไอ้โหมดปาดน้ำตายิ้มอ่อนๆ มึงนี่ทั้งโง่ทั้งบ้าจริงๆ มึงไม่ได้กินสาบกินเขียวไอ้ลายบ้างหรือวะ คนแบบมึงก็เหม็นไม่เหมือนมันหรอก ผู้ใหญ่เฉลยพร้อมกับที่แสงพระจันทร์ กำลังดันเมฆออกมา ความสว่างในคืนเดือนหงายส่องลอดใบไม้ลงมา ส่องให้เห็นร่างของสิ่งมีชีวิต ที่คาดว่าจะเป็นคนปนเสือ รูปร่างท่าทางหรือก็เหมือน กับที่ไอ้โหมดเล่าทุกประการ ถึงตอนนี้ผู้ใหญ่ผันสิ้นสงสัย รีบคว้าตะเกียงคู่ใจจุดสว่างขึ้นมาทันที ไอ้เขมรปากดี สอดรู้นักนะมึง กูน่าจะขบหัวมึงตั้งแต่คืนนั้น อดีตหมอดุกขู่คำรามในลำคอ มึงอย่าไปโทษคนอื่นเลย มึงมันไม่มีความเป็นคนแล้ว ผู้ใหญ่ผันรีบสวน มึงจะยิงกูอีกก็ไม่ว่านะ ไอ้ผู้ใหญ่ แต่คืนนี้มึงสองตัว ต้องลงไปอยู่พุงกูแน่ สมิงดุกหัวเราะชอบใจ จากที่เคยเป็นผู้ผ่านการเรียน ช่วยเหลือผู้คนไว้มากมาย บัดนี้ต้องกลายเป็นคนครึ่งเสือ เกิดจากการผิดครู โดยการกระทำผิดศีลข้อห้ามในบางประการ ซึ่งแท้จริงแล้ว ไอ้โหมดอีกนั่นแหละ ที่ทราบความจริงทุกอย่างสิ้น จนเรื่องบานปลายสืบมาถึงจุดนี้ เรื่องมีอยู่ว่า หมอดุกหรือนายประเสริฐ เคยบวชเรียนเป็นพระธุดงค์วัด อยู่ตามชายแดนไทยลาว สอดส่องหาวิชาความรู้ต่างๆ ตลอดจน เรียนรู้เรื่องยาสมุนไพรอยู่พอสมควร ด้วยความที่เป็นบุตรคนเดียว จึงจำเป็นต้องลาสิกขา เพื่อกลับมาดูแลมารดา และคอยช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านตั้งแต่นั้นมา จนเมื่อปีกาย แกไปแอบมองแอบชอบลูกสาวเจ๊กิม ซึ่งเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทั้งหลายในหมู่บ้าน แต่ด้วยความที่มีวิชาของดีเป็นทุน แกจึงได้ทำเสน่ห์ใส่หมวยหังจนผ่านไปเพียงสองวัน จึงแอบได้เสียเป็นผัวเมียกันที่โคนกล้วย บังเอิญที่ไอ้โหมดเดินเมาผ่านมา จึงแอบดูแล้วจดจำทุกอย่าง ไว้ขู่หมอดุกเพื่อแลกกับเหล้ากิน ซึ่งวันไหนมันเมาได้ที่ มันก็จะปีนห้องน้ำเพื่อแอบดูหมวยหัง เพราะติดใจรูปร่างเรือนกายตลอดมา นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้หมอดุกโกรธแค้น อีกทั้งต้องผิดขู่ เพราะละเมิดศีลข้อสามนั่นเอง ไอ้โหมดสารภาพ ระหว่างที่ไอ้โหมดเล่าแบบยอมตาย ผู้ใหญ่ได้แต่ฟังหูไว้หู เพราะต้องคอยจ้องสมิงอย่าให้คลาดสายตา แต่เพียงชั่วอึดใจผู้ใหญ่เผลอ ไอ้สมิงดุก็วิ่งตะกุยพื้นหมายจะทะยานตะปบเหยื่อ แต่มีหรือจะพลาดสายตานายบ้าน เสียงปืนก็แผดดังสนั่น ส่งกระสุนลูกโดดพุ่งออกไป โดนหน้าสมิงดุอย่างจัง คราวนี้ไม่มีพลาด เลือดไหลเต็มหน้าเสือดุก โอ้ย เจ็บโอ้ย ฮ่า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  ไอ้ดุกพูดพลางหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง กระสุนมึงคืนนี้จะเหลือสักเท่าไหร่ กระสุนหมดเมื่อไหร่ กูค่อยขึ้นไปกินมึง ไอ้เหี้ยผัน กูจะกินสมองมึง ฮ่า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  ผู้ใหญ่ผันเริ่มวิตก เหงื่อเม็ดโป้งเริ่มไหลโซมใบหน้า กระสุนไม่สามารถทำอะไรเสืออาคมได้เลย เห็นทีจะต้องตาย เป็นผีเฝ้าป่าเสียแล้วหนนี้ ครู่เดียว เสียงไอ้โหมดก็พูดขึ้น ลองดึงขนที่ดัดไม่เคยตรง ใส่ไปในปากกระบอกปืนสิ ผู้ใหญ่ผัน ไอ้โหมดแนะนำ บ้านผมเขาใช้เพื่อแก้ไขอาถรรพ์ สิ่งลี้ลับเกินคาดหมาย ลองดูก็ไม่เสียหายนะ ผู้ใหญ่ เป็นไงเป็นกัน ผู้ใหญ่ลองล้วงมือไปในกางเกง แล้วดึงขนที่ดัดไม่เคยตรงออกมา กอกใส่ปากกระบอกปืน เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่สมิงดุก ตั้งท่าจะกระโจนขึ้นมาบนห้างอีกครั้ง ผู้ใหญ่ผันลั่นไก พร้อมหลับตากั้นใจ ลาก่อนทุกคน ลาก่อน ผู้ใหญ่ผันสั่งลาในใจ เสียงกัมปนาทของกระสุนดังลั่น ขจัดความเงียบไปหมดสิ้น ก็พร้อมกันกับเสียงของสมิงดุกร้องลั่น อาก หก ฮึม โอ้ย ร่างเสือครึ่งคน ลงไปกลิ้งกอนดิ้นพรวดพลาดสามสี่รอบ แล้วขาดใจนอนนิ่งในที่สุด ผู้ใหญ่ผันลืมหูลืมตา เอามือขึ้นมาลูบใบหน้าและลำคอ ไม่มีบาดแผลใดๆ สิ้นชื่อไอ้เสือผีแล้ว ผู้ใหญ่ผันหัวเราะชอบใจ โห่ร้องด้วยความยินดี หันไปหาไอ้โหมด เพื่อที่จะขอบอกขอบใจ แต่ไอ้โหมดมันหายไปไหน หรือว่ามันหนีไปเพราะความกลัวกันแน่ ผู้ใหญ่ได้แต่นึกดีใจ แกนั่งกอดปืนหลับนกไปถึงตอนเช้า มีลูกบ้านที่ยังมีชีวิตรอดจากไอ้สมิงดุ มาเรียกแกตอนสายๆ แกลืมตาตื่นขึ้นมาแบบงัวเงีย ชะโงกหน้าออกไปดู ว่าคนหรือผีอีกครั้ง พอตรวจสอบเป็นที่แน่ใจ ก็ลงมาสำรวจซากลูกบ้านและซากสมิง ซึ่งบัดนี้ก็กลายเป็นศพคนครึ่งเสืออยู่ตามเดิม แต่ที่แกข้องใจว่า ไอ้โหมดเพื่อนยากมันหายไปไหน ตั้งแต่เมื่อตอนดึก แกได้แต่สงสัย เดินไปเก็บข้าวของที่ต้นมะค่าโมง ซึ่งแกขัดห้างไว้เมื่อคืน ทันใดนั้นก็มีน้ำบางอย่างหยดใส่หัวใส่แขนแก ตอนแรกนึกว่าเป็นน้ำค้าง แต่พอสำรวจดู กลับกลายเป็นสีแดงออกดำ ลูบและดมดูจึงรู้ว่าเป็นเลือดที่ทรงกลิ่นเหม็นเน่า ผู้ใหญ่ตกใจขนลุกท่วมหัวอีกครั้ง เมื่อเงยหน้ามอง ศพไอ้โหมด แขนคอขึ้นอืดต่องแต่งที่ยอดไม้ สภาพไม่ต่างจากซากเก้งกวางที่เริ่มจะเน่าเปื่อย เลือดออกมาจากปากและจมูก กลิ่นเหม็นเน่าลอยคะคุ้งไปทั่ว แล้วเมื่อคืนกูคุยกับใคร ผู้ใหญ่ผันเข่าทรุด หน้ามืดเป็นลมทันที ผู้ใหญ่ผันฟื้นขึ้นมาอีกที ในอีกสองวัน สอบถามความจริงรู้ว่า ศพลูกบ้านที่ถูกสมิงกัด ได้นำมาบำเพ็ญกุศลเรียบร้อย ศพสมิง ทางการก็ได้ยึดเอาไปชันสูตร พร้อมสั่งให้ปิดเป็นความลับ ส่วนศพของไอ้โหมดนั้น ได้ฝังไว้ที่ใต้ต้นมะค่าโมง เนื่องด้วยไม่ทราบพิธีกรรมของเขา ซึ่งถ้าหากติดต่อญาติได้ จะขุดขึ้นมาให้ตามวาระต่อไป จับต้นชนปลายอยู่หลายวัน กว่าจะรู้ว่าทำไมไอ้โหมดถึงผูกคอตาย ความจริงจากปากผู้เล่ามีอยู่ว่า ไอ้โหมดมันมาลักได้เสียกับอีหมวยหังอยู่หลายครั้ง เพราะมันขู่อีหมวยว่าจะเอาเรื่องที่อีหมวยได้หมอดุก เป็นผัวเมื่อปีก่อนนั้นไปฟ้องเตี่ย จนสุดท้ายไอ้โหมดมันขอแต่งงานกับหมวยหัง แต่อีหมวยก็ปฏิเสธ มันเลยเสียใจซ้ำน้อยใจแทบบ้า ไปเมาหัวลาน้ำ แล้วก็ได้ข่าวว่ามันวิ่งเข้าป่าและไม่กลับมาอีกเลย เจ๊กิ้มกล่าว ขอขอบคุณ คุณกรสุกร จากผลงานเขียนตอน ปริศนาในป่าลึก ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่